ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าทุกวันนี้เขายังมีความคิดถึงเราไหมเขาคิดยังไงกับเราอยู่นะคะ ในทุกๆวันนี้นะคะ เราอยากจะติดตาม สื่อสื่อ เข้าไปในความคิดของเขานะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อเรานะ เป็น Pick a Card นะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งสัญลักษณ์ที่สองและสัญลักษณ์ที่สามเลือกสัญลักษณ์ได้เลยจ้า จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะจ๊ะมาพบกับสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งว่าทุกวันนี้เขายังมีความคิดถึงเราอยู่ไหม ไปเป่าอะไร <laughs> ทุกวันนี้นะคะเขายังมีความคิดถึงเราอยู่ไหมเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเราบ้างนะคะ เราจะมาอัปเดตโอ้ อัปเดตความรู้สึกของเขากันในสัญลักษณ์ที่หนึ่งมาดูกันเลยนะจ๊ะมาอืม Strength King of Swords Queen of Wands Five of Pentacles แล้วก็ Knight of Wands นะคะ ในทุกวันนี้นะคะแม่หมอมองว่าเขายังคิดถึงนะคะ เพราะว่ามี Strength นะคะใบแรกออกมานะคะ ยังมีความคิดถึงอยู่ แต่มีความอดทนอดกลั้นสูง และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรต่อเขา เราก็ไม่ได้ไปวิ่งไล่ตามเขานู่นนี่นั่นเขาก็เลยไม่รู้ว่าเราคิดอย่างไรนะคะ มันก็เลยเป็นความที่แบบห่างกันคิดถึงกันหนาวเหน็บเมื่อคิดถึงเรานะคะ มีความเหน็บหนาว มีความเหงาใจเมื่อคิดถึงเรานะคะ แล้วก็อยากจะมาหาเราหรืออยากจะติดต่อสื่อสารหรืออยากจะรู้ข่าวคราวของเราเช่นกัน อันนี้เราก็อยากจะรู้ข่าวคราวของเขาเนาะว่าเขายังมีความรู้สึกอย่างไรกับเราอยู่แม่หมอมองว่า Strength นี่ตอบทุกอย่างได้เลยนะทั้งคิดถึงทั้งห่วงหาอาทรทั้งแบบเหงานะเฝ้ารออะไรประมาณนี้ได้อยู่แล้วก็แบบยอมเราคนเดียวยังคิดถึงเรายังรักเราคนเดียวอยู่อะไรประมาณนี้นะได้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกเขาอีกว่าตอนนี้นะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับเราอีกนะจ๊ะอืมในสัญลักษณ์ที่หนึ่งอู้ Temperance อยากติดต่อสื่อสารกับเรามากๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะคะสองดาบนะคะอ่า Two of Swords The Hierophant ตอนนี้เขานะคะมี มันมีภาระหน้าที่ค่อนข้างมากมายไม่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ ก็คือยังเก็บเราไว้เป็นความลับนะคะ King of Wands ออกมาบอกว่าเขาติดต่อเอ้ยยังติดตามเอ่อยังติดตามอ่าทุกเรื่องราวของเราอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือนิ่งๆเงียบๆไม่แสดงอาการอะไร แต่ว่ายังติดตามอยู่ยังส่องอยู่ยังอยากรู้อยากอ่ายังอยากรู้เรื่องราวของเราอยู่ อยากรู้ว่าเราคิดถึงเขาไหมเหมือนกันประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงเราไหมคิดถึงนะคะ ยังรักและคิดถึงอยู่นะจ๊ะแล้วก็เหงามากๆ แล้วก็เหงามากๆ อืม เหงาอยากจะ ติดต่อสื่อสารกับเรานั่นเองนะคะ ยังรักและคิดถึงเราอยู่นะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่โชคชะตา อ่า ยังเลือกไม่ได้ว้ายทำไมเลือกไม่ได้ เธอคือเธอคือคู่ของฉัน การตัดสินใจ เครียดจนนอนไม่หลับ ฉันเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ ก็คือก็รู้แหละว่านะ ยังรักและคิดถึงอยู่ แล้วก็รู้แหละว่าเป็นคู่กันยังเป็นคนที่รักกันนะคะ แต่ว่าก็ยังเลือกไม่ได้นะ อยู่ในการตัดสินใจอยู่คิดถึงมากรักมากนะคะ เครียดจนนอนไม่หลับเลยแล้วเพราะว่าเอาเราออกจากหัวไม่ได้นั่นเองนะคะว้าวนะคะ แล้วมาดู thinking นะคะ thinking ว่าตอนนี้เขาเอ่อรู้สึกอย่างไรกับเราอีกนะ มาดู thinking นะ thinking นะคะ จะมาบอกว่า เอ่อเขาเอ่อคิดและรู้สึกอย่างไรกับเราอีกนะจ๊ะ มาดูสิ thinking จะมาบอกว่าอย่างไรนะ อ่า นิ่งขนาดนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่อยากรู้จัง อืม จริง ๆ แล้วเราก็นิ่งนะ ไม่ใช่เขานิ่งอย่างเดียวนะ น่ารักสดใสอยากอยู่ใกล้จังแสดงว่าเขายังส่องเราอยู่ส่องมาก ๆ เลยทีเดียวนะ เราจะได้กลับมาเจอกันอีกไหมในวันข้างหน้าอู้เขาคิดมากจนนอนไม่หลับว่าอยากจะได้เจอกันนะคะ เราเป็นคนอย่างไรในสายตาเขานะ เขาก็อยากรู้ว่าเราคิดอย่างไรกับเขานะคะ เขารู้หรือไม่ว่าเรายังรอเขาอยู่ เขายังรอเราอยู่นะ เขาคิด เขาก็คิดอยู่ว่าเราจะรู้ไหม เราจะคิดยังไงกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาให้ไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle จะมาบอกว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปแบบไหนทิศทางไหนกันนะจ๊ะ อืม ต่อไปความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ อ่า มาดูกัน อู้ Stuck energy conflict present power Victim mentality Road Kindred Partnership อู้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ยังคงจะเป็น อ่าเขาเรียกกัลยาณมิตรกันอยู่ต่อไปนะคะ take action ในเรื่องของความรักที่กินอยู่กันแบบเป็นฉันสามีภรรยายังไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีปัญหา มีอุปสรรคมากมาย แล้วเขาก็เครียดอยู่ เพราะว่าเขาไม่อยากสูญเสียเราไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ take action อะไรเลย อาจจะสูญเสียเราไปได้นะคะ เขาไม่อยากจะสูญเสียเราไป เพราะเขาคิดมาก คิดอยากจะหาทางที่จะ take action กับเราให้ไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาเป็นแบบเป็นฉันผัวเมียหรือเป็นฉันสามีภรรยากันน่ะยังไม่ได้ในหน้าไพ่ตอนนี้ แต่ก็ใจเย็นๆนะคะ รอรอรอหน้าไพ่คราวหน้าอาจจะเป็นได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเป็น partnership กันไปก่อนเป็นเหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อนกัลยาณมิตรกันไปก่อนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเขาบอกเราได้นะคะ ให้ไพ่การ์ดแทนใจมาบอกนะคะ ถ้าเกิดเขาบอกเราได้นะ เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะจ๊ะ อย่าปิดกั้นฉันเลย ก็เขาก็อยากรู้ความในใจของเรานั่นแหละว่าเราคิดอย่างไรกับเขานั่นเองนะจ๊ะ บางครั้งการเงียบก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุด คือเขาอยากไม่อยากพูดอะไรอ่ะ พูดแล้วมันก็เหมือนกับว่าพูดแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นคำ พยาน <laughs> ในชั้นศาลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะ <coughs> เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบก่อนยังไม่อยากพูดอะไร แต่ตอนนี้ยังไม่อยาก action นะคะ การเปลี่ยนแปลงแห่งรัก เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่ความรักของเรากับเขาจะได้สมหวังนะคะ เขาอยากมีการเปลี่ยนแปลงนะ นานเท่าไหร่ก็จะรอก็คือเขารอเวลารอโอกาสรอทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะคะ มาพบกับสัญลักษณ์ที่สองนะจ๊ะ สัญลักษณ์ที่สอง สัญลักษณ์ที่สองนะจ๊ะ <coughs> ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ทุกวันนี้นะคะเขายังรักและคิดถึงเราอยู่ไหมนะคะเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรนะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขากันนะคะ ในสัญลักษณ์ที่สองอ่ะ มาดูกันเลย ว้าว High Priestess Tower Ten of Cups Page of Cups แล้วก็เอ่อ Eight of Cups แปดถ้วยนะคะ The High Priestess นะคะ คุณกับเขานะคะ คือแบบคล้ายๆว่าเป็นคนในความลับของกันและกัน ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมี commitment แล้ว หรือว่ามี commitment ทั้งคู่ก็แค่แอบชอบกันรักกันเท่านั้นเอง มันก็เลยเป็นความที่แบบว่าต้องเงียบกันไป นะคะ เดินออกจากกันไปประมาณนี้นะคะ แต่ topic นะคะ ถามว่าเขายังรักและคิดถึงเราอยู่ไหม ยังรักและคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ แต่ว่าก็เลือกที่จะเก็บไว้ในใจนะคะ เป็นคนในความลับของเขาเราอะเออ เราอะ <laughs> นะคะ ส่วนเขาอะก็อาจจะเป็นคนในความลับ ของเราก็ได้นะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่า ในบางกรณีที่ว่าเออไม่ได้มีใครโสดจริงๆทั้งคู่ ก็ประมาณว่าไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้กันรู้ไม่ได้เปิดเผยในความรู้สึกให้อีกฝ่ายได้รับรู้นั่นเองนะคะ แต่ว่าเราก็แบบสงสัยว่าเออเขาเออชอบเราหรือเปล่าเขาคิดถึงเราไหมเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะแม่หมอมองว่าเขายังรู้สึกคิดถึงเรามากๆเลยนะคะ มาดูซิไพ่อยากบอกอะไรอีก Chariot นะคะ Queen of Pentacles นะคะโอ้ King of Cups ออกมาเขารักเรานะ Two of Wands รอคอยเวลา แล้วก็ Ten of Pentacles แม่หมอมองว่าเขารอ เวลาที่จะได้พบเจอกันกับเราได้พูดคุยนะคะได้แบบว่าไปไหนตอนไหนด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยเขารอคอยคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเงียบกับเขาบล็อกเขาหรือห่างกันไปเฉยๆเงียบกันไปเฉยๆอย่างเงี้ยถึงยังไงก็ก็ยังเขายังมีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณอยู่ นะคะเอาแม่หมอเป็นอะไรสะอึกสะอื้น <laughs> เขายังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับเราอยู่นั่นเองนะคะ คิดถึงมีความคิดถึงนะคะแล้วก็มีความรักมามีความแอบรักแอบชอบกันอยู่นั่นเองนะคะก็สบายใจได้นะคะว่า <coughs> เขายังรักและคิดถึงเราอยู่ อัปเดตความรู้สึกของเขาก็ยังมีเราอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูไพ่โชคชะตาไพ่โชคชะตาจะสื่อถึงความรู้สึกของเขานะคะ ผ่านมาทางไพ่แล้วก็ผ่านทางแม่หมอนะคะ มาบอกให้เรานะคะได้รู้ลูกดวงทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านได้รู้ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในตอนนี้นะคะ ผ่านไพ่โชคชะตานะ อ่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะโอ้ อันนี้หล่นมานะคะอืมเป็นชื่อเป็นชื่อของไพ่นะคะ แล้วก็ไพ่โชคชะตาหล่นลงมาแล้วก็ตรงกับ Wheel of Fortune นะคะ คุณกับเขาคือโชคชะตาของกันและกันนะคะ รอคอยอยู่นิ่งๆ เขาก็ไม่ take action อะไร แต่เขารอคอยเราอยู่นะ ยังไม่หายไปไหนก็คือยังมีเราอยู่ในหัวใจนะ ไปต่อกันนะ เขาอยากจะไปต่อ เรายังรักกันอยู่เลย เออ ประมาณนี้นะคะ อึ๊บซิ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 บกระเถิบเข้ามา เรา <coughs> เรายังรักกันอยู่เลยคุณประมาณนี้นะคะ ก็คือ ทั้งคุณและเขาน่ะ <coughs> เขาก็รู้นะแม่หมอมองว่าเขารู้นะ ว่าเรายังรักกันอยู่เลยน่ะ เออนะ คือยังไงอ่ะ ก็ต้องไปต่อด้วยกันนั่นแหละ แต่ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าเขาก็รอคอยโชคชะตารอวันเวลาที่มันเหมาะสมแล้วก็รอคอยเราอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยยังไม่หายไปไหนประมาณนี้นะคะ ก็ยังคงรอคอยเราอยู่นั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้มาดู thinking อ่า thinking นะ อัปเดตความรู้สึกของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่นะตอนนี้นะ มาดู thinking ไพ่ thinking จะมาบอกเรานะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะจ๊ะ <coughs> อ่า ความลับในใจของเขาคืออะไรนะ เออ เขาก็คิดอยากจะรู้ความลับของเราอะนะ อยากพาไปเที่ยว ไปไหนด้วยกันจังเลย อืม ใช่ ประมาณนี้นะ ขอโทษ อ้าว ขอโทษเรื่องอะไร จะทรมานกันไปถึงไหน กลับมาหากันเถิดนะ ลืมเราแล้วหรือยัง แม่หมอมองว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ ก็อาจสถานการณ์อาจจะเงียบกันไป นิ่งกันไปนะคะเออเขาก็เลยแบบมีความรู้สึกคิดถึงนะ แล้วก็ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ เขายังรักและคิดถึงเราอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเอ่อ เอ่อเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างไรนะ จะเป็นไปอย่างไรเออเดี๋ยวดูกันนะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหนเป็นไปอย่างไรนะจ๊ะอืม The Healing Light ก็ขอให้เรามีความเข้มแข็งอดทนนะคะ แล้วก็ Family Friend and Justice นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไป ด้วยความ ด้วยความที่แบบว่าต้องใช้ความอดทนด้วยความการรอนะคะ Professional and assistant ก็คือเอ่อก็มีกิจกรรมร่วมกันทำงานร่วมกันไปนะคะ increase แม่หมอมองว่า แล้วก็ happy suki เนี่ยแม่หมอมองว่าเอ่อก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะอ่า creative in the world แม่หมอมองว่าเขาก็อยากให้เราอะคล้ายๆกับว่าทำงานร่วมกันหรือมีกิจกรรมร่วมกันหรือได้ไปเจอกันมั่งแล้วก็อาจจะได้ไปไหนต่อไหนด้วยกันมั่งอะไรเงี้ยนะคะเพื่อความสุขของในใจของแต่ละคนนะคะคือ ในไพ่ก็อยากจะบอกให้ให้เรารอเรื่องของความปาฏิหาริย์เรื่องของความโชคชะตาเรื่องของความเวลาที่เหมาะสมกงล้อแห่งโชคชะตาหรือจักรวาลที่จะเหวี่ยงให้คุณกับเขาได้มีความสุขร่วมกันนะคะแต่ว่าในความที่แบบอยู่ในใจของแต่ละคนก็คือมีความรักแล้วก็ มีความแบบมีความสุขในในความที่ได้แอบรักกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะรักกันรักกันนะจ๊ะทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดเขาบอกเราได้นะเขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะจ๊ะ ไม่ได้อยากดราม่านะ แต่มันเจ็บจริงๆ อ้าว เจ็บเรื่องอะไรคะ เจ็บเรื่องที่ take action กับเราไม่ได้เนาะ ฉันขอโทษที่ต้องเดินออกมาอย่างนี้ก็ประมาณว่าเขาไม่เลือกที่จะ take action กับเราก็เลือกที่จะเดินออกมา เลือกที่จะเดินจบความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเลือกที่จะเงียบไปเท่านั้นเองนะคะ ไม่มียาตัวไหนรักษาแผลใจฉันได้นอกจากคุณเขาก็ยังรักคุณอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเงียบหรือเดินออกมาจากกันก็ยังรักกันอยู่นั่นเองนะคะ ใครสักคนไม่ได้หมายถึงใครก็ได้นะคะเขาก็รักคุณคนเดียวนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ ฉันคิดถึงคุณมาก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 ว้าวนะคะฟินเวอร์เขาก็ยังรักและคิดถึงคุณอยู่นะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาในช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับสัญลักษณ์ที่สองจอจอจอบลาบลาบลา จอจอจอบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่สามนะจ๊ะ สัญลักษณ์ที่สามอัปเดตความรู้สึกของเขากันนะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะในทุกวันนี้นะเขายังรักและคิดถึงเราอยู่ไหมในสัญลักษณ์ที่สามนะจ๊ะ มาดูกันเลยนะ อ่า King of Swords โอ้ขึ้นมาก็ King of Swords เลยทีเดียวเชียวนะ The Sun Three of Pentacles นะคะ Page of Swords แล้วก็ The World อืมในสัญลักษณ์ที่สามเนี่ยแม่หมอมองว่า <laughs> ความรู้สึกเขาแบบคล้ายๆกับแบบ off off on on เอ่อขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อารมณ์ <laughs> อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง off off on on นะคะ มันเนี่ยมันเหมือนกับสัญลักษณ์เลย <laughs> สัญลักษณ์ก็คือปรวนแปร อารมณ์ปรวนแปรเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ความรู้สึกของเขาก็ยังยังแบบรักเราอยู่นะ The Sun ขึ้นก็คือยังรักและคิดถึง The World แล้วก็คิดถึงมากๆ แต่ว่ามันมีอารมณ์ปรวนแปรในเรื่องของความ ดาบนะคะ King ดาบกับเด็กดาบก็เหมือนบางทีเขาก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่บางทีก็เป็นเด็กมีความแบบ อารมณ์นะคะขึ้นขึ้นลงลงอ่อนไหวอารมณ์แบบหวั่นไหวไปกับกับกับสถานการณ์ต่างๆ สมมุติว่าเอ่อสมมุติว่าอย่างแบบอยู่คนเดียวคิดถึงเรามากอยากอยากรักเรามากอะไรอย่างเงี้ยคิดรักเรามากแล้วคิดถึงเรามากอ่ะบางทีนะแล้วบางทีก็อยู่ ทำงานนู่นนี่นั่นยุ่งวุ่นวายก็โอ๊ยไม่คิดถึงหรอก อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ไม่รักหรอกไม่คิดถึงอะไรจะเป็นแบบอารมณ์ปรวนแปรนะคะ <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เดี๋ยวดีก็โอ้โหหวานแหววกับเราซะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวพอร้ายแล้วก็ไม่สนใจแล้วเออไม่พูดไม่จาหรือว่าพูดจาถากถางอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ในสำหรับ สัญลักษณ์ที่สามเดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกความรู้สึกอะไรของเขาอีก เขาก็ยังรักเราอยู่ King of Cups นะ ยังรักอยู่นะคะ Queen of Pentacles มีความ มีความมั่นคงกับเราอยู่ในความรักนะคะ The Chariot ก็คืออยากจะไป นู่นนี่นั่นอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปหา อยากจะเดินทางมาหา บางท่านก็อาจจะอยู่ไกลกันนะคะไกลกันแบบว่าคนละซีกโลก หรือว่าอยู่ไกลกันต่างประเทศต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ยังมีความคิดถึงและรักอยู่คิดถึงอยู่ แต่ว่าก็ยังว่าอะไรนะ คืออารมณ์นะคะ ก็คือเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างนี้นะคะ ได้อยู่บางทีก็แบบคุยกันอยู่ดีๆ ก็อารมณ์หงุดหงิดไปซะอย่างนั้นเนี่ยเออประมาณนี้แต่ถามตอบคำถามตาม topic นะคะว่าความรู้สึกของเขาอัปเดตความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็คือยังยังรักและคิดถึงเราอยู่แหละนะคะยังยังมีความมั่นคงให้อยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูไพ่โชคชะตานะคะไพ่โชคชะตาจะมาบอกว่าความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อเรานะคะในณตอนนี้นะคะ ในทุกวันนี้ นะไพ่โชคชะตาจะมาบอกนะคะ อืม ว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรนะ เงียบ <laughs> เราจะช่วยเหลือกันและกัน หัวใจของฉันเป็นของเธอเจ็บปวดหัวใจ ยังต้องการกันอยู่นะเห็นไหมขนาดไพ่โชคชะตายังแบบบอกอารมณ์ของเขาแบบว่าปรวนแปรคุณบางทีเขาก็เงียบนะบางทีเขาก็แบบเอออยากช่วยเหลือกันหัวใจบางทีเขาก็มารักเราแล้วก็เจ็บปวดแล้วก็ยังต้องการกันอยู่ <laughs> มันเหมือนกับว่าความอารมณ์ของเขาช่วงนี้ตอนนี้ทุกๆวันทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อารมณ์เขาปรวนแปรนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูซิว่า thinking นะคะ thinking จะมาบอกเอ่อเราว่าเขาคิดอะไรอยู่ณขณะนี้นะคะ ในขณะที่เรากำลังดู แม่หมอนางไหมอยู่นี่นะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะเออมาส่องความคิดของกัน แค่ได้เห็นหน้าก็ชื่นใจแล้วล่ะ โอ้นะก็คือไม่ได้พูดอะไรแค่แค่เห็นหน้าก็ชื่นใจเท่านั้นเองถึงตัวจะห่างกันแต่ใจเราใกล้กันก็คือเขาก็ยังรักเราอยู่นั่นแหละเข้ามาส่องเห็นหน้าแล้วก็พออะไรอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนจากคู่กรรมมาเป็นคู่แท้ได้ไหม <laughs> เขาก็คิดว่าเราเป็นคู่เวรคู่กรรมกันอาจจะไม่ถูกกันนะคะ อาจจะคุยกันสองคำแล้วก็เอ่ออะไรสองคำดีสี่คำร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ ในใจของเธอมีฉันบ้างไหมก็คืออาจจะแบบมีแบบคล้ายๆกับว่ามีสงสัยอ่ะเออว่าเราอะรักเขาชอบเขาอยู่ไหมเธอเป็นอย่างไรบ้างกับการที่ต้องเงียบใส่กันอืมเขาก็ยังรักและคิดถึงเลยก็ยังอยากสงสัยอยากรู้นะคะ อยากให้รู้ว่าเออเราคิดอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะไพ่ Oracle จะมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นไปอย่างไรนะจ๊ะอืมนะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่อารมณ์ปรวนแปรก็ประมาณว่าไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรกันสักเท่าไหร่ ไม่ได้บอกรักบอกพูดหวานไม่เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเขาบางท่านที่มาดูแล้วเเขาไม่ได้อารมณ์ปรวนแปรนะคะ ก็คือประมาณว่าสองจิตสองใจจะบอกรักดีไหมบอกยังไงอะไรเงี้ยบอกรักไม่เป็นพูดหวานไม่เป็นอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะคะ ก็ไปปรับเอากับสถานการณ์ของคุณนะคะ มาดูซิว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างไรแบบไหนทิศทางไหนนะจ๊ะ Family Milestones นะคะ Optimism นะคะ uh, Grace a Trip Women แล้วก็ Travel แล้วก็ Cool นะคะ ตอนนี้คล้ายๆกับว่าแม่หมอมองว่าเขากำลังหาทางที่จะ take action กับเราให้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคือก็มีความทรงจำที่ดีๆ ต่อกันและกันนะคะ ไม่ได้อะไรกันมากมาย คือยังรักกันอยู่นั่นแหละ ยังคิดถึงกันอยู่ ยังอยากสร้างอนาคตอยากสร้างครอบครัวกันอยู่ ก็คือเขาจะหาทาง take action ไปในทิศทางที่แบบประมาณว่าเออได้เปิดตัวกันจริง ๆ ได้เออเอ่อให้ความชัดเจนกันจริง ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะอ่า take action ในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนนะคะ ก็รอรอรอนะคะ ตามสไตล์แม่หมอก็ให้ใจเย็นๆ รอไม่ต้องไปคิดมากอะไรมากตามเขาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รอเขาไปมีอะไรทำเราก็ทำไปนะคะ ก็คือสถานการณ์ตอนนี้เขาก็ยังรักเราอยู่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็ไว้ใจเขาได้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่การ์ดแทนใจนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรเรา ถ้าบอกได้เขาจะบอกอะไรเรานะ ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย โอ้ทำไมอ่ะทำไมทำอะไรไม่ได้ล่ะนะจ๊ะ แม้กายห่างกันแต่ใจไม่เคยห่างเนี่ยเห็นไหมถึงตัวจะห่างกันแต่ใจเราใกล้กันเสมอแล้วเขาก็อยากบอกเรานะคะ ถึงแม้กายห่างกันแต่ใจเขาไม่ได้ห่างนะเขาก็ยังแบบมีเราอยู่นะเพียงแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ ฉันเศร้าว้าวเศร้าเรื่องอะไรอ่ะฉันชอบเอาเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆไพ่ออกมาก็เหมือนอารมณ์ปรวนแปรเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวชอบเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะไรประมาณนี้นะคะเธอรู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอฉันแอบเพ้อละเมอคำพูดก็คือแบบ เวลาเราแบบเวลาเขาเศร้าแล้วเขาแบบอยากลืมเราพอเขาเห็นหน้าเราเขาก็มีความรู้สึกชื่นใจแล้วก็รักเราอีกนะคะ โปรดมาหาฉันแสดงว่าเขายังรอเราอยู่นะคะ ก็อัปเดตความรู้สึกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ในสำหรับ สัญลักษณ์ที่สามก็จบไปเพียงเท่านี้จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา